รักสลาย โชเฟอร์หนุ่ม ควงลูกซองบุกฆ่าอดีตเมียครูสาวสวย ล้มคว่ำคาบ้าน มอบตัวสารภาพ ระแวงเมียมีชู้ ทั้งซ้อมทั้งอัดจนเมียทนไม่ได้ ขออย่าขาด ตามง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผล เลยเกิดความแค้นบุกฆ่า คืนวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ พระจันทร์เต็มดวง กำลังโผล่ขึ้นเหนือขุนเขาทางด้านทิศตะวันออก ของอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ณ บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตสุขาภิบาลเชียงคำ อันเป็นที่พำนักของอาจารย์สุพิมพ์ เชื้อสะอาด ม่ายสาววัย สามสิบเอ็ด ปี หารู้ไม่ว่าขณะนี้มัจจุราชในคืนวันเพ็ญกำลังรอคอยฉุดคล้าดวงวิญญาณของเธอออกจากร่าง ด้วยประกาศสิทธิพญายม รักต้องฆ่า เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที ก่อนจะเข้านอน อาจารย์สุพิมพ์ ม่ายสาวเปลี่ยนเสื้อผ้า และสวมเสื้อคลุมพื้นขาวลายเขียวตัวกระทัดรัด เดินลงมาจากชั้นบน เพื่ออาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่าง หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จ เธอก็สวมเสื้อคลุมเดินออกจากห้องน้ำ แทนที่จะเดินไปห้องนอนชั้นบน เธอฉุกคิดขึ้นมาว่า จะเอากาต้มน้ำร้อนที่ตั้งอยู่บนเตาไฟหลังบ้าน ฉับพลัน เธอเปิดประตูออกไป จากแสงไฟนีออนที่สว่างจ้า ทำให้เธอต้องตกตะลึง ใช่แล้ว มัจจุราชกำลังยืนทะมึนจังก้า มือปืนยามวิกาล จ้องปากกระบอกปืนลูกซองสั้น ห่างจากอกของเธอประมาณสามเมตรเท่านั้น พ่อมันมาแล้ว อาจารย์สุพิมพ์ร้องบอกอาจารย์นิเวศ เชื้อสะอาด อดีตอาจารย์ใหญ่ ข้าราชการบำนาญ ผู้เป็นพ่อของเธอ ซึ่งกำลังนั่งดูทีวีในชั้นล่างของบ้านนั่นเอง พอสิ้นเสียงตะโกนร้องบอกของเธอ เปรี้ยง เสียงระเบิดจากปืนลูกซองพกสั้น ดังสนั่นหวั่นไหว ท่ามกลางความสงบเงียบในยามราตรี อนิจจา วิญญาณของอาจารย์ม่ายสาว ล่องลอยออกไปจากร่างทันที ส่วนมือปืนเพชฌฆาต ได้หลบหนีไปในความมืดไม่รั้งรอ เวลาต่อมาไม่นานนัก พันตำรวจโทบุญมี มูลสาร สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำ พร้อมด้วย พันตำรวจโทประเสริฐ ณ พิกุล สารวัตรปกครองป้องกัน พันตำรวจตรีเงิน สายไหม สารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง หลังจากได้รับแจ้ง ได้รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อชันสูตรพลิกศพ และสืบสวนสอบสวนหาตัวมือปืนโหดรายนี้ โดยรีบด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากเวลาที่เกิดเหตุไม่นานนัก พันตำรวจโทบุญมี มูลสาร สารวัตรใหญ่ ก็สืบทราบได้ว่า มือปืนที่ดับชีพอาจารย์ม่ายสาวครั้งนี้ หาใช่ใครที่ไหน เขาคือนายประนอม ศรีสว่าง อดีตผัวรักของอาจารย์สุพิมพ์ ซึ่งได้หย่าขาดกันไปเมื่อไม่นานมานี้เอง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เริ่มออกปฏิบัติการตามแผนงาน และคำสั่งของสารวัตรใหญ่ และแล้วเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันรุ่งขึ้น คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ นายประนอมศรีสว่าง เพชฌฆาตรักต้องฆ่า ได้ติดต่อขอมอบตัว กับพันตำรวจโทบุญมี มูลสาร สารัตใหญ่ บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำนั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นายประนอมศรีสว่าง อายุ สามสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ สิบสาม ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขับรถรับจ้าง วิ่งระหว่างอำเภอเชียงคำ ไปจังหวัดเชียงราย และขณะนั้นเอง นางสาวสุพิมพ์ เชื้อสะอาด ครูสาวสวย ผู้สำเร็จการศึกษาปกสสูง จากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ ได้สอบบรรจุเข้ารับราชการเป็นครู ณ โรงเรียนบ้านดอนมูล อำเภอเชียงคำ และโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ริมเส้นทางระหว่างเชียงคำ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ห่างจากอำเภอเชียงคำ บ้านเกิดของอาจารย์สาวประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร ช่วงนั้น เธออาศัยนั่งรถเมล์ประจำทางไปโรงเรียน เช้าไปเย็นกลับทุกวัน ฝ่ายโชเฟอร์ประนอม หนุ่มรูปหล่อ ได้ผ่านพบกับแม่พิมพ์สาวสวย สอนรักก็ได้ปักลงบนอกอย่างจังเสียแล้ว จากอาชีพและหน้าที่การงานของชายหนุ่ม และหญิงสาวคู่นี้ ได้รับแรงทัดทานจากพ่อแม่ตลอด จนญาติของฝ่ายหญิง มีความไม่เห็นด้วยมาตลอด แต่ปรากฏว่ารักย่อมไม่มีพรมแดน หนุ่มประนอม ใช้ยุทธวิธีพิชิตรักทุกรูปแบบ ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาว่างั้นเถอะ ในที่สุด หนุ่มประนอมและครูสาวสุพิมพ์ ก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ ท่ามกลางอุปสรรคนานานับประการ โดยจดทะเบียนสมรสกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย หนึ่งปีต่อมา ทั้งสอง ได้มีพยานรักเป็นลูกชาย ชีวิตรักของครอบครัว ย่อมมีสุขและคนทุกข์ ท่ามกลางความรักตามประสาชาวพาราทั่วไป โดยทั้งคู่มีรังรักอยู่ภายในบริเวณบ้านของอาจารย์นิเวศ ผู้เป็นพ่อตานั่นเอง ชีวิตรักเริ่มหักเห เมื่อนายประนอมเดินทางสมัครไปทำงานตะวันออกกลาง ประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยได้ไปทำงานอยู่ เก้า เดือนแล้วเดินทางกลับ ในระหว่างนี้นี่เอง จะเป็นเพราะพิษรักแรงหึงตามตำรา หรือความหวาดระแวงก็เป็นได้ ทำให้นายประนอมได้รับกระแสข่าวว่าเมียรักของตนมีชู้ มีพฤติการเอาใจออกห่าง และได้พยายามคาดคั้นสอบถามอาจารย์สุพิมพ์ แต่ได้รับการปฏิเสธจากเมียรักเรื่อยมา ในเวลาเดียวกันนี้เอง อาจารย์สุพิมพ์ ซึ่งอยู่กับลูกท่ามกลางพ่อแม่ญาติพี่น้อง ได้สมัครศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อยกระดับฐานะการศึกษาของตน จนสำเร็จปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ส่วนนายประนอมนั้น เมื่อกลับจากซาอุ ก็กลับมายึดอาชีพขับรถโดยสารประจำทาง วิ่งจากอำเภอเชียงของถึงกรุงเทพ ระยะนี้นี่เอง นายประนอมเริ่มติดยา และดื่มสุราควบคู่ไปด้วยเป็นอาจิน ทุกครั้งเมื่อเมากลับเข้าบ้าน มักมีเรื่องทะเลาะกับเมียทุกครั้ง บางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ตบตีอาจารย์สุพิมพ์ เดือดร้อนไปถึงตำรวจก็มี ในที่สุดเรือรักก็แตกสลาย ทั้งคู่ได้จดทะเบียนหย่า สิ้นสุดสภาพผัวเมีย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยลูกชายอยู่ในความดูแลของอาจารย์สุพิมพ์ แต่แล้วตัดบัวก็ยังเหลือเยื่อใย ไฟรักจะไม่สิ้นเชื้อ หลังจากหย่าขาดกันแล้ว นายประนอมได้พยายามงอนง้อขอคืนดีกับเมียรักมาตลอด ฝ่ายอาจารย์สุพิมพ์ได้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ปฏิเสธการขอคืนดีกับนายประนอมโดยสิ้นเชิง จึงสร้างความเครียดแค้น สมอยู่ในหัวอกของนายประนอมอยู่ทุกวินาที จากบันทึกของอาจารย์สุพิมพ์ ปรากฏว่านายประนอมได้เคยทำร้ายร่างกาย ข่มขู่อาฆาตมาตร้ายมากมายหลายครั้งด้วยกัน ยิ่งสร้างความระทมขมขื่นอยู่ในหัวใจของอาจารย์สาว เปรียบเสมือนแก้วที่มีรอยร้าว ซึ่งยากแก่การประสานเสร็จแล้ว หลังจากได้รับใบหย่าคนละใบ ไว้เป็นอุทาหรณ์แห่งความรัก และในเวลาเดียวกัน อาจารย์สุพิมพ์ก็ย่อมมีสิทธิอิสระเสรีภาพเต็มตัว ย่อมเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ม่ายสาววัยสามสิบยังแจ๋ว รับราชการมีตำแหน่งอันมีเกียรติ ความรู้มีปริญญาเป็นสิ่งรับรอง ย่อมมีชายหนุ่มและแก่ทั้งหลายหมายตาเมียงมอง เพื่อนหญิงและเพื่อนชายไปมาหาสู่ ประกอบกับอาจารย์สุพิมพ์ เป็นผู้มีอุปนิสัยดี ร่าเริง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ตลอดจนเพื่อนร่วมงานทั่วไป ซึ่งหาได้ประพฤติชั่วตามที่นายประนอมผัวรักระแวงสงสัยแต่อย่างใดไม่ แต่ดำกฤษณามาบังตาจนมืดมน ปัญหารักซึ่งไม่มีใครจักตัดสินได้ ความตายเท่านั้นคือที่สิ้นสุด เมื่อตามง้อขอคืนดีไม่มีหนทาง อีกทั้งเมียรักหันเหชีวิตใหม่ นายประนอมจึงสวมวิญญาณเพชฌฆาตโหดทันที ลูกซองพกคู่กายใช้เป็นเครื่องตัดสิน ในที่สุดต้องเดินเข้ารับโทษ กรรมใดใครสร้าง กรรมนั้นย่อมตอบสนอง แม่พิมพ์ของชาติต้องจบชีวิตไป ท่ามกลางความเศร้าสลดของพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน ลูกศิษย์ลูกหา ตลอดจนผู้ที่รักใคร่ทั่วไป อาจารย์สุพิมพ์เชื้อสะอาด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นบุตรคนที่สี่ ในจำนวน เจ็ด คน ของนายนิเวศ นางคำ เชื้อสะอาด สำเร็จการศึกษาปกสสูง วิทยาลัยครูเชียงใหม่ เมื่อปี สองพ พันห้าร้อยสิบแปด รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูตรี โรงเรียนบ้านดอนมูล สปอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ครั้งสุดท้าย ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านวังเค็มใหม่ สปอเชียงคำ ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมเวลาที่รับราชการทั้งสิ้น สิบ ปี แปด เดือน กับอีก ยี่สิบสอง วัน อาจารย์สุพิมพ์เชื้อสะอาด จากโลกนี้ไป ไม่ได้เกิดจากความประพฤติชั่วแต่อย่างใด แต่เกิดจากปัญหาในครอบครัว ที่ไม่สามารถตกลงกันด้วยดี รักนี้ จึงต้องสังเวยด้วยชีวิต และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ท้องที่สภ.เชียงคำ จังหวัดพะเยา ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ